พระเอกดัง หวนกลับจออีกครั้ง หลังหายหน้าไป สิบสอง ปี แฟนๆยินดีต้อนรับเพียบ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าดีใจมาก สำหรับแฟนคลับของ เอส วรฤทธิ์ ที่กลับมาแสดงละครอีกครั้งในรอบ สิบสอง ปี หลังได้ผันตัวไปทำงานเบื้องหลัง ล่าสุด หนุ่มเอส ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าไม่ได้หายไปไหน เพียงเพราะผันตัวไปทำเบื้องหลังก่อนหน้านี้ทำให้ห่างหายจากหน้าจอที่ตัดสินใจกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง ก็เป็นเพราะว่าคิดถึง สำหรับละครเรื่องนี้วางตัวคนอื่นไว้ แต่เจอข้อจำกัดเยอะ จึงตัดสินใจเล่นเองซะเลย และได้ลองเล่นกับนักแสดงใหม่ๆในวงการ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี การันตีความสนุกอย่างแน่นอน ไม่งั้นคงไม่มียอดคนอ่านนิยายถึง เก้าร้อย ล้านคนดู